หกหนึ่งเบอร์ผม
ไปไปไป
บะมีมีเรื่องเหรอ
ครับครับลุง
ใช่เดินบิดเงิน
โดนลุงเช็คว่ะ
โดนบิดเงินด้วย
ถูก
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไหนเนี่ย
ขึ้นรถมาเดี๋ยวพี่พาเที่ยวไปแล้วนะพี่มีเหินใหม่จะเธอขึ้นรถมา
ไม่ไปนะ
ก็มีรถกันอ่ะ
เหินลุงจะสู้เหินดูไว้ได้เหรอ
โอ้โห อย่าขิงเลย อันนี้เขาขึ้นรถเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวคนข้างบนน่ะอ๋อเหรอ
ก็ไปพาวอ่ะติ๊บไอ้ติ๊บไอ้ติ๊บ
ไอพี่ทำการก่อนไป
เนี่ยก็เอาเนี่ยเอารถพี่เหนียวไปดิติ๊บพี่เอาพี่เหนียวขึ้นมาพี่เหนียวขึ้นมาดิ
ไปขึ้นไป
ก่อนมาก่อน
ครับ
ไปลุงมึงจะพากูไปไหนเนี่ยลุง
เออ
เออเดี๋ยวกูพาไปพุ่มมึงไปแหละนี่พันตึงไปอะ
เริ่มสงสัยมึงจะให้กูอ่ะขอดูหน่อย
พาไปด่าคนไม่เอานะลุง
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าพวกเองนั่นแหละมันสุดด่าคนอื่นไม่มันไม่นัว ชอบเลย นี่เหินเหินเหินพระเจ้าตากเฮ้ยดัง
เฮ้ย
งะงะงะงงอะไรงงเหวอเลยมึงเหวอเลยดิเหวอเลยดิเจอของแท้เลยเหวอเลยดิ งง
โอ้ยให้เด็กปสองมาเขาก็ทำได้
ครับผมครับครับ ไปไหนไม่รู้อยู่ตรงแถวอู่เราตอนเนี้ย
แป๊บนึงลุงลุงพาไปดูเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออมึงนั่งก็ได้จะบอลเดี๋ยวพาซิ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากดูเหินอะไรเหินจ๋าหนีข้าไปไหนไหม
เอาดิ
เอาไหม
อ่าขอดูอ่าขอดูดู
เหินช่องแคบ อี พีหนึ่งเทคหนึ่งเตรียม เอ็งพูดด้วยว่าเตรียม
อ่าเตรียมเตรียม
เตรียมไม่เอาดิ อี พีหนึ่งเทคหนึ่ง
เตรียมอ่ะเอ็งกับมึงก็ได้ลุงอ่ะ
รู้จ๋าหนีข้าไปไหนรู้เสด็จย้อย ชอบเลยสัตว์เพลินดิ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  งงเลยงงแดกเลยชา
ไอ้เชี่ยแม่งมุมเหินสาราแดง
ไม่ได้รู้จ๋าหนีข้าไปไหนจะมาเปลี่ยนชื่อของผมนั่นเลย
ไปล่าค่าหวยไอจูดัสกันดีกว่าวะ
อ่าว่าแล้ว
นี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละมันบิด
คนละสองพัน คนละสองพัน
หน้าตาเป็นไงวะไอ้
ได้ได้ลงลงลงก่อน
ลงรถลงรถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงรถปุ๊บนี่พากูเดิน
หาตังค์ก่อนให้กูเจอตัวก่อน
อยากดูเหินเย็นๆไหม
ว่าไปเลย
อ่าเหินเย็นๆนะ
ผมเดินเอาเซนเตอร์พี่แล้วที่ไม่เอาเองที่อยากได้ก็ทำเอา
เหินนี้นี่คือว่าถ้าสมมุติว่าลุงทำไปเนี่ยพวกเองห้ามมีน้ำหงน้ำโหนะ
เลือนชิบหายเหี้ย
ไอ้แบนมึงมึง
พูดแล้วนะ
จำหน้ามันได้ป่ะผมเสียว่ามันเปลี่ยนชุดป่ะ
เปลี่ยนอยู่แล้วพี่เลือนชิบหายเลยเหี้ยเลือนโลเพอะ
เนี่ย เหินเหินเย็นๆนะ
ไม่เลือนโลเพอะไอ้สัส
อีหนึ่งเทคหนึ่ง
สามเอ็ดเหรอ
อะเออไหนบ้านพี่เห็นหน้าทวิตปะล่ะนั่นไอ้นั่นอยู่ในทวิตเลยพี่ดูหน้ามัน เรียนโลเพจัดไอ้เหี้ย
อ่า
ใคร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 เลื้อน
ไอ้เหี้ยตัวที่โดนประกาศหมายเรียกไงเห็นปะล่ะที่มัน
ก็มันไม่เข้ามาว่าเองจะหามันยังไง
มันมันอยู่มันอยู่ในประเทศ
มันไม่อยู่หรอก
อยู่มันประกาศอยู่
มันมันมันพิมพ์ทวิตอย่างงี้
ยายแม่งกะจับเสือมือเปล่าด้วยว่ะ
หาใครหาผม
รออะไร
มันพิมพ์ทวิตหาว่าผมอยู่
เอาแล้วไม่เอาตังค์มันอ่ะพิมพ์ทำไมถามมันเนี่ย แต่มันบิดได้ไหมมันมัน
แต่กูจะรอเหินมึงนานๆแล้วเนี่ย
นี่ไงเหินเย็นๆ อี พี หนึ่งเทคหนึ่ง
เหลือนไอ้นี่
พร้อมดิเหิน อี พี หนึ่งเทคหนึ่งเย็น
เหลือนไอ้นี่อ่ะเหลือนเหลือนมันเหลือนโลเวอ่ะ
คุณนะดิเพื่อน
ไปเหินเย็น
กูต้องไปพาวว่าไอ้หน้าเหี้ยเฮ้ย
งงอะไรเหวอแดกเลยสัตว์เหวอแดกเลยงงเลย
แล้ว
ไอ้ลุงมึงอยากเห็นอะไรที่ที่มีมีเหินด้วยนะที่เหินทำอาวุธมึงหายลุงเอาไหม เอาไหม ว่าลุงที่บุญอาวุธมึงหายลุงจำได้ไหมที่ผมเหินเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาจำได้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 
ที่ไม้มือหายอ่ะ เอาไหมลุง
เฮ้ย
ลุง มึงจำทำไมวะลุง
ลุงขอโทษขอโทษขอโทษนะบอกว่าอยากมีโมโหไง
ทำทำไม
โมโหไงไม่ไม่ไม่
มึงทำทำไม มันทำทำไม แล้วมันจะโชว์เหินอะไรวะกูงงมันจะโชว์อะไรมันจะโชว์อะไร
กูว่ากระทืบแม่งไหมลุงเนี่ย
มันต้องการอะไรกูอยากรู้มันต้องการอะไรเนี่ยมันต้องโชว์อะไรเนี่ย เอาไปไหนนะจมน้ำตาย
ต้องว่ายกลับอ่ะ
มันจมน้ำตายไหมเนี่ย
สายมือน่ะว่ายอยู่น่ะ
เชี่ยกระดุมนี่ออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันกระทืบลุงได้ให้กูด้วยเหรอวะ
ไปเหี้ย
ไปไปไปกระทืบแม่งดีกว่ากระทืบแม่งดีกว่ายี่กดตีชิบหาย
นะ
มาเพื่อนอยู่กูแม่งแม่งแม่งพากูมาขับตกน้ำเล่นไอ้เหี้ยกดตีเนี่ย
ใครจูดาสเหรอ
ไอ้ไอ้ลุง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 แอม
ลุงแอมอีกแล้วเหรอ
มันนี่ดิมันนี่เหี้ยตกน้ำพอเรียบร้อย
ดีเว้ย
ก็ตีนะไอ้เหี้ยลุงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ตัวได้กูต้องตีต้องได้ตี
ขับรถขับรถดีไม่ชอบไอ้เหี้ยพากูตกน้ำ
ยัดปูนแม่งร้อยถุงไหมแต่ส่งให้ตำรวจ
ยัดยาแม่งไปให้เหี้ยไปหายัด มึงไอแวนเราไปจบยาแดงกันรอบเดียวแม่งได้เป็นสิบเม็ดแล้วเว้ยยัดยาแม่งส่ง
เหี้ยยัดยาแม่ง
เอาปะ
ส้นตีนนะเหี้ย
เอ้ยผมมียาพี่ผมมียา
เที่ยวดิเหี้ยส้นตีนนะอยากโชว์อยากโชว์
เอา เอามันไปส่งผมผมว่านะเว้ยผมว่าหมอเขาคงไม่ขอเอ้ยไม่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  ไม่นี่กับตำรวจปะ
เออไม่เช็คอะงงเขางงเว้ยเขางงอยู่แล้ว
เดี๋ยวตัวตรวจสอบ
เอาง่ายกูว่าแล้วเราไปส่งสนจบร้อยเมตรอะต้องมี
นี่ไงก็เดี๋ยวลุงนี่เมื่อกี้มันโชว์เราไงโชว์ลุงมันโชว์เราอยู่แล้วเหินเย็นๆจะได้ยินแน่นอน
มีที่ฟาวมีที่ฟาวมีมีที่ฟาวข้างหน้ามีที่ฟาว
มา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 
ไอ้เหี้ย ดื้อนักไอ้เหี้ยอยู่ดีเขาพากูลงน้ำไอ้สัตว์ ขับดีๆไม่ชอบ
ชอบจริงๆเลยว่ะ
เหนื่อยชิบหายวิ่งโคตรนาน
แล้วแล้วกว่าจะถึงที่พาวไอ้สัตว์
มียาอะไรไอ้แบน
โหผมมีสี่ร้อยห้าร้อยเมตรอะ
ยัดแม่งใส่ร้อยหนึ่งไป
เฮ้ยพี่เรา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 ทดสอบก่อนพี่เราเมืองนี้แม่งอะไรอะไรอะไรมากับมันมากไม่ได้เว้ยเหี้ย บางทีแม่งก็ไม่เอาไงพี่เข้าใจปะ
ไม่เอาด้วยเหรอ
ไม่ไม่รู้ไงเหี้ยบางคนทำงานไม่เหมือนกันไง แต่มันสลบอยู่
เอางี้เราบอกเขาว่าไปเจอที่ไอจุดไอจุด อะไรวะจุดจุดเก็บไอเนี่ย เด็กเด็กเด็ก
เฮ้ยกูเจอยูดัสว่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยปลอมตัวเป็นยูดัสชัวร์
อยู่ไหนอยู่ไหน
สัตว์เอ้ย
เหี้ยอะไร
เจอจริงเหรอ
ไอ้ที่พาวอยู่อย่างงี้พาวอยู่อย่างงี้
ไม่ไม่มีเงินอ่ะที่
บอกมันชื่อจอร์ด ที่จอร์ดมั้งบอก
ตอนที่เกิดเงินอยู่อยู่ข้างหน้ามั้ง
ขอตังค์เขาดิเฮ้ย
ขอดูบัตรมาดิ
เอทีเอ็มอยู่นี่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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วมันขับบาเลอร์สีดำอ่ะ
ที่แก๊งเขาบอกว่าเนี่ยสีเขียวอ่ะใช่ปะรถสีเขียวด้วย ใช่แก๊งแอมไหมครับใช่แก๊งแอมไหมครับ
เดี๋ยวขอยืมตัวแป๊บนึง
โชว์
เพื่อนมึงอย่างโง่เลยว่ะไอ้ลุง ไอ้ลุงเพื่อนมึงอย่างโง่อ่ะกูบอกเลยไอ้ลุง ลุงเพื่อนมึงอย่างโง่อ่ะไอ้ลุง
เราไปบอกว่าอะไรดีวะเจอคนตายอยู่จุดจุดขายยา
ใช่ใช่
จุดจุดเก็บยาเก็บยาแดงอ่ะเก็บยาแดงเก็บยาแดง
เออ
ก็ไม่รู้ว่าต้องส่งที่ไหนก็เลยมาส่งสอนอจบ
ไอ้จัก กูบอกเลยหัวโต คนตีนักไอ้สัตว์โดนโดน กำลังทำธุระกันอยู่เลยไอ้เหี้ยต้องโดน
นายกแม่งรอ หับเปียกกันมั้ง
อ่ะนายกเรียกเราเหรอ พี่เหนียว
อะไรนะไม่ใช่ก็เรื่องหอยนี่ไงเรื่องอะไรของที่ที่เองถามไว้อยู่อ่ะค้างไว้อยู่อ่ะ ที่บอกเราเดี๋ยวมาไอซีอ่ะไอซีอ่ะ
ไม่ดูตำรวจเลย
ที่ถามว่ามันบิดได้ไหมอ่ะ
ไม่พี่ดูตำรวจก่อนตอนนี้
ขอโทษที่ตำรวจตามเราไอ้สัตว์ตำรวจตามเราแวน
โอ้โหขับรถชนอยู่
จอดจอดเลยจอดทิ้งจอดทิ้งใครอุ้มมาเอาไปทิ้งในทิ้งใน
นาแดงแล้ว สามสิบเมตร พี่อันนี้ผมต้องใส่ตัวใช่ปะ
ช่องขวาคือช่องมาไหนแม่
พี่เอาไป ผมกินข้าว ผมเอานั่งสามนั่งสาม
ทั้งสามทั้งสาม
ไม่เห็น
ขับไปสอนอมึงขับไปสอนอ
เห็นเห็นเห็นตามมาตาม
บอกว่าอะไรดีวะพี่ไปหลอดนอ
ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวบอกว่าไปเจอที่นั่นไงจุดมาละขับเข้ามาแต่ว่าจะชุบ ไม่มี เอ ดี กัน
เออพี่คุยดิพี่คุยดิพี่คุยดิ
ขับไปที่สอนอเลย
ถามไหม
เจอผู้ต้องเจอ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 ผู้ต้องสงสัยอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป ไม่ได้มีเจตนาหนีนะครับไปสอนอแค่นี้
ปลดเข็มขัด
ครับคุณตำรวจ ตำรวจครับ
ครับผม
ที่ผมไปเจอ ที่ไอ้ตรงจุดอะไรกันวะที่มันเก็บ
จุดเก็บยา
เดินอะไรสักอย่าง
เดินนะครับใช่ครับแล้ว
ครับหรอ
แล้วเขาตายอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ผมแล้วผมก็
ไม่มี เอ ดี
ไม่มี เอ ดี ครับเลยไม่รู้ว่าต้องมาส่งที่หมอหรือว่าส่งที่
เอาเขาเอาเขาไปอยู่ในสอนอแล้วก็เรียกหมอ
มันเป็นที่นั่นบ้านที่เกิดไอ้จุดแดงๆเขาเรียกว่าอะไรวะ
สักอย่างหนึงผมเห็นอะไรผมเห็นอะไร
แคปแดงเหรอ
มันมีอะไรบนหัวด้วยก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ครับ
โอเคครับโอเคขอบครับ
ครับผม
เข้าไปด้วยได้ไหมครับ
ต้องลองเราไหมพอดีผมไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าที่มาส่ง
ใช่
ครับผมครับ
หัวโตละมึง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแมนเอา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 ยาแดงร้อยเม็ดมายัดเลยมึงเอง
เอาจริงเหรอ
หัวโตอยู่ตอน
กูส้นตีนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยกูทำธุระกันอยู่
เนี่ย ร้อยเม็ดอะไอ้แมนบอกอะ
ยัดใครวะ
แต่ผมผมผมเอาใส่ไปแค่สามสิบใส่ไปแค่สามสิบ
เม็ดเม็ดละเท่าไหร่วะเม็ดเท่าไหร่ อยากไปถึงว่าโดนจับ
กูรู้ว่าหนักอ่ะ
สวัสดีครับคุณ พี่ชายสุดที่เลิฟ
สวัสดีครับ เบอร์
สวัสดีครับตำรวจสันติบาล อย่ามาเป็น
ไม่ไม่ไปเคสอุ้มกันหรอไม่ไปเคสอุ้มกันหรอ
น่าจะไม่มีปะ
มันมันมันเหลือแบบมัน มันเหลือน้อยน้อยมาก ตอนนี้สักครู่ ใช่หมอ
เฮ้ยคุณรู้สึกเครียดมีใครมีโซจูไอ้ตำรวจเขาขอซื้อโซจูต่อหน่อยได้ไหม
คิดว่าสภาจะช่วยอะไรผมได้ปะคนดู
มันเท่าไหร่นะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ไม่ได้เหรอ <laughs> น่าจะฟรี เออแต่ว่าผมว่าตำรวจช่วยได้
มีประชาชนสองคนมันมางัดร้านว่ะแบบตัวไม่พกเลยเลยอ่ะกะมากินอิ่มนอนหลับอ่ะเพื่อน
กัดจะอ้วนเหรอกัดจะอ้วนเลยเหรอ
เอออยากตัวอ้วนจัดอ่ะ
ติ๊บมาสอนอะไรเดี๋ยวติ๊บ ติ๊บ
พี่
มาสอนอมาสอนอเนาะ
ทำอะไรอ่ะ
มาฟังมาฟังมาฟังนะเรื่องฮาฮาเรื่องนึง
เข้าวอผิดชีวิตเปลี่ยนอ่ะ
ให้หน่อยครับ
ไอ้นี่ไงลุงอีกแก๊งนึงอ่ะ
รั่ว
เออเออเออ
อยู่ดีไปเจอตายที่นู่นเฉยที่จุดอะไรไม่รู้
เราแค่จะบอกเองว่าเราอยู่ในสถานการณ์
มันคือจุดอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันเว้ยมันขึ้นเด็กเดินเด็กเดิน
เขาเขาบอกว่าเขาเขาเขาบอกพี่แชมป์ว่าผมไม่ได้ให้คุณมาเถียงครับเงี้ยงอมเลยออกเลย
เอ่อพี่อาคุณขอขอคนนึงได้ไหมที่รู้เรื่องเหตุการณ์ครับข้างในหน่อย
ก็คุณเลยก็ได้
นี่ก็สามเลยสามคนเลยเข้าไปสามคนเลย
แต่พวกผมเข้าไปถามพวกผมมาครับ
อ่าเข้ามาหมดเลยก็ได้ครับ
อ่าให้หมอเช็คเบอร์โทรผมหน่อยครับที่ผมกดเคสล่าสุดไม่ได้ที่สุ่มเสี่ยงครับเป็นตรงเหินโอเวอร์ตรงอ่าเหินน้ำครับตายอยู่ตรงนั้นครับ ลองให้หมอเช็คได้ครับหมออยู่ไหมฮะเช็คเบอร์ผมได้ครับ
ก็ถูกไงครับ ก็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 เด็กเดินเนี่ย
มันไม่ได้สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงครับตรงนั้นนะครับ
สุ่มส่วนไหน
สุ่มเสี่ยง
สุ่มส่วนไหนครับ
สุ่มส่วนไหนครับ
สุ่มเสี่ยงครับผม เอ้าก็หมอคุณตำรวจบอกว่าสุ่มเสี่ยงครับแต่มันไม่ได้สุ่มเสี่ยงครับตรงนั้น เคสผมขึ้นอยู่ตรงนั้นลองถามหมอที่ผมจำความได้ก่อนตายฮะ ถ้าผมโดนคนนี้ตีสลบครับ
ใครครับ
ก่อนตาย
ใครตีสลบครับเดี๋ยว
ตีสลบครับ
ไม่น่า
ก่อนตายผมจำได้ครับคุณตีผมครับ
ไม่ครับคุณมีรู้รู้ว่าหลักฐานอะไรเปล่าครับว่า
ผมจำได้ครับผมจำความได้ครับว่าคุณนี่ตีผมสลบครับ
ใครๆก็พูดได้ครับผมจำความได้ครับใครๆก็จำใครๆก็พูดได้
เลยครับ เนี่ยเนี่ยครับเอาก็พูดได้ก็ให้หมอมายืนยันครับว่าเคสผมขึ้นอยู่ที่ไหนฮะ
เอาแล้วแล้วผมเป็นคนตีเหรอครับ
เอาเอางี้ครับเอางี้ครับคุณตำรวจเช็คเช็คตัวเขาก่อนก็ได้ครับ
อ่าเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเช็คให้หมอมาก่อนนะผมยังไม่อนุญาตให้เช็คครับเพราะในตัวผมมีของเดี๋ยวผมดูให้ฮะ มีของผิดกฎหมายอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งปกติของผมอยู่แล้วครับ
นั่นนึงนะพี่
ผิดแต่คือผมผมไม่ได้มาสุ่มเสี่ยงอะตลอหนีเคสอะไรครับมันมีสิทธิ์ที่ผมจะพกได้ครับ
เอาเอาแบบว่าผมเอาเอาแบบ
ไม่ไปถึงว่า
เล่าก่อนได้ไหมครับเหตุการณ์ก็คือผมสามคนไปเจอ
คุณตำรวจครับเช็คก่อนเลยครับเขาเผื่อเขาทิ้งครับผมเช็คก่อนผมว่าเช็คก่อน
ไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่ได้ที่นี่มันทิ้งไม่ได้ครับไม่ต้องเช็คครับตลอดไม่ต้องเช็คครับ
ไม่ผมว่าเช็คด้วยครับ
ผมขอหมอก่อนนะ คุณคุณคุณยังครับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเช็คเขาด้วยครับ
เอาก็เช็คเลยเช็คเลยครับเช็คเลยครับ
ถ้าคุณบริสุทธิ์เอ้ยถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณต้องให้ให้เช็ค
แล้ว พวกพี่ๆไป
ไม่ฟังฟังฟังผมมีของผิดกฎหมายในตัวอยู่แล้วครับ
อ่าก็คือผมผมไปผ่านแถวแลนเขียวใช่ไหม
ผมมีของผิดกฎหมายไม่ต้องเช็คผมพูดเลยครับผมมียาแดงสามสิบเม็ดครับแต่เขาบอกว่าผมอยู่ที่สุ่มเสี่ยงก่อนที่ผมจะสลบผมจำได้ให้หมอเช็คเลยครับว่าจีผมขึ้นเบอร์โทรผมขึ้นอยู่ที่
ให้ให้ให้ผมเล่าก่อนไหมครับอันนี้จะให้ผมเล่าเหตุการณ์ไหม
อ่าลองลองเล่าเล่ามา
คือ
ให้ผมเล่าก่อนได้ไหมให้ให้ผมเล่าก่อนได้ไหม
ครับผมอ่ะ
อ่าอันดับแรกผมนั่งรถไปกับพวกเขาสามคนนะว่าผมไปโชว์เหินเย็นๆนะน่าจะเป็นเหินที่สะดุดตาแต่ไม่สะดุดตีนนะผมน่าจะโดนช็อตนั้น นะครับ
อะไรครับไม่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 ได้ไป
เหินเย็นๆนะ
ใจเย็นครับ
ไม่ได้ไป
ให้เขาเล่าก่อนให้เราก็เลยเลยให้เขาให้ให้เขาสร้างเรื่องเลยให้เขาสร้างเรื่องเลย
เออสร้างเรื่องมาเถอะสร้างเรื่องเลยครับสร้างเรื่องเลย
ก่อนมาก่อน
อ่างั้นงั้นงั้นเล่าเลยฮะถ้าคิดว่าสร้างเรื่องครับงั้นเล่าเลยครับ
เล่าก่อนเลยครับ
เองพวกเองเล่าเลยครับสร้างมาเลยฮะแต่ผมจะยืนยันตรงที่ จี พี เอส หมอขึ้นนะ
เข้าหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือผมไปเจอลุงที่อะไรนะจุดอะไรที่อย่างไอ้คำว่ามีคำว่าเด็กเดินนะครับ แล้วผมก็ไม่มีเอ
แถวไหนฮะเด็กเดินแถวไหนครับ
ดี ทีนี้ทีนี้ผมก็เลย ทีนี้ผมก็เลยขับเอ่อใครอุ้มมาไม่รู้จำไม่ได้นะสามคนผมอะอุ้มไปที่เลเวลล่างเพื่อจะไปเอา เอ ดี แค่นั้นเลยครับ แล้วก็มามาส่งสอนอเพราะผมไม่รู้ว่าต้องไปส่งที่ไหนแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยครับ เหตุการณ์มีแค่นั้น ถูกป่ะครับ ทุกคน
เอาง่ายคือมันมันผมผมผมไม่รู้ว่าเอาง่ายเอาง่ายคือพวกผมสามคนก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันคือพื้นที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่า แต่ผมเห็นว่ามันมันขึ้นว่าเด็กเดินอะไรสักอย่างครับ
ใช่ครับ มันมีคำว่าเด็กเดินอยู่ก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าต้องผมจะชุบเลยได้หรือไม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องไปส่งโรงพยาบาลหรือต้องส่งสอนอครับ อันนี้ผมไม่รู้ผมก็เลยจะมาถามเนี่ยแหละครับแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยไม่มีครับ
อ่า ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับผมพูดได้ไหมครับ
ไหน ขอฟังฝั่งลุงหน่อยครับ
อ่ะของผมนะครับ คือครั้งแรกก็คือผมขับรถพาพวกเขาไปเหิน และเหินเย็นๆน่าจะก็น่าจะไม่ถูกใจแล้วอะฮะตกน้ำก็เลยตีผมสลบตรงเคสที่ผมกดเคสครั้งแรกลองถามหมอดูครับ หมอน่าจะรู้ว่าเคสขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับ เบอร์ท้ายของผมนะครับ ครั้งแรกที่ผมกดนะครับ แล้วตรงเลเบลที่เขาพูดเมื่อกี้ใช่ไหมผมได้กดเคสที่เลเบลไหมครับลองให้หมอดูครับ
ไม่ผมผมว่าเรียกหมอมาก่อนนะครับเรียกหมอมาก่อนดีครับผมว่า
เรียกเรียกหมอมาดีกว่าครับ ง่ายสุดครับ
ไม่แต่
แล้วก็
ไม่ไม่แป๊บนึงอันเนี้ยคือผมไม่น่าจะเป็น
ปกติ
คู่กรณีอะไรนะไอ้คือผมไปได้เลยไหมสามคนผมผมออกได้เลยไหมเพราะว่าผมก็ถือว่า
อ่า
ถ้าไม่มี
ไปไปได้เลยครับไปได้เลยครับ
ก็
ผมน่าจะคุยกับหมอได้ครับ
ไปได้เลยครับไปได้เลย
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วก็อะไรยาอะไรในตัวนะครับสามสิบเมตรเหรอครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อะไรขนาดนั้นนะครับ
ส่วนตัวของของผมไม่ได้ตัวอยู่แล้วครับ มันเรื่องปกติครับ
เอาอย่างนี้มันไม่โดนจับ
เฮ้ยเหี้ยในห้องนู้นเหรอ
สร้างเรื่องโคตรเก่งมันคืออะไรวะ งงจัดเนี่ยบอกกูไปกับมันเฉย
พี่ไม่ได้ยิน คนไหนข้างนอกคุยกันไม่ได้ยิน เราไม่ได้ยินเขาพูดเลยปะ
เอ้ยแต่เป็นเฟียวนะ
เฮ้ยหลวดได้ยินปะหลวด
น่าได้ยินแหละ เพราะว่าเปิดประตูแล้ว
เรื่อง story ออกมาข้างนอกไม่ได้ครับ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าไม่ได้ไปเลเบลนี่ที่คุณตาย
เอ้าก็เขาเป็นคนพูดนะครับถ้าคือยึดยึดตามหลักคำพูดของเขาคือเลเบลใช่ไหมฮะ
เขาบอกเขาพาไปเพื่อจะไปเอา เอ ดี ไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าเขาจะเขาอุ้มศพคุณไปเพื่อไปเอา เอ ดี ไม่ใช่เหรอแล้วคุณไปตายในเลเบลได้ไง
เอ้าก็ถามเขาสิครับเขาอุ้มมาถามเขาเดี๋ยวคุณมาถามผม
ไม่ใช่ แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณตายแถวๆไหนในน้ำรางน้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ก็
อะไรของเขาวะผมงงแล้วเนี่ย
ผมบอกแล้วว่า
ไม่คือผมก็งงกับของเขาอะตลอด เขาบอกว่า
ตำรวจฟังเลย
อะไรนะเลเบลอะไรนะไปเอา เอ อี ดี
อะไรหรือไง
หรือยังไง
ไม่ก็ที่เขาเล่ามาคือเขา
ไม่คือเมื่อกี้
อุ้มศพคุณ
ไม่ลุงลุงเมื่อกี้ลุงลุงเอาง่ายคือคุณเขาบอกผมว่าเมื่อกี้คุณบอกตำรวจไม่ใช่หรอว่า คุณมาจากอะไรเหินอะไรโอเวอร์แล้วเมื่อกี้คุณบอกเลเบลทำให้ตำรวจ
ไม่คือผมได้ฟังปฏิปต่อจากคำพูดของพวกเองไงว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้ยินว่าไปเอา เอ อี ดี แต่ผมได้ยินว่าไปเจอผมที่เด็กเดินใช่ไหมถูกไหมตลอดเด็กเดินเด็กเดินที่เลเบลแล้วอะไร เอ อี ดี ตลอเดี๋ยวตลอได้ฟังแต่เริ่มหรือเปล่าฮะคุณอ่ะ
อะไร
เขาไม่ได้บอกว่าไปเจอเด็กเดินที่เลเบลครับ
ใช่
อะไรครับเนี่ยลุงคนนี่อะไร
ผมว่าลุงงงแล้วตอนนี้
ผมไม่ได้เจอเด็กเดินครับ
เล่นเยอะไปป่ะครับเนี่ย
เหมือนเขา
เล่นเยอะไปมากครับ
เรียบร้อย
โอเค
บอกแล้วว่าบอกแล้วว่าใจเย็นลุงสร้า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 งเรื่องครับ
เล่นเล่นเยอะอะไรครับเดี๋ยวตลอตลอพูดพูดอะไรครับคุณ
ตอตลอคนไหนนะ
ตลอยังไม่ได้พูดเลย
ตลอไม่ได้พูดนะครับ
รั่วเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ตอนรอฟังพวกคุณพูดอยู่นี่ครับ
ตลอฟังเหตุการณ์อยู่นะครับยังไม่มีใครพูดนะครับ
คุณทำอะไรกันเนี่ย
คือเหรอน้องคนมันไอ้เหี้ย
อันนี้คุณก็จะยืนยันว่าให้หมอมาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เรียกหมอมาเลยครับ
ก็เขาเรียกหมอให้หน่อย
จะถึงหมอเลยเหรอ
ขอขอสักคนหนึ่งแต่ไม่ไม่รู้ว่าหมอหมอจะยืนยัน จี พี เอส ได้ไหมนะเพราะว่า
เล่นเยอะไปเล่นรั่ว
มันไม่ควรยืนยันได้ดิพี่เพราะเขาสลบไปแล้วเขาไม่รู้
ใช่ครับ
ที่ไหนไม่ใช่หรอแล้วเขาแล้วเขาจะถาม
ก่อนสลบครับเดี๋ยวคุณตำรวจก่อนที่ผมสลบ
ก็ใช่แต่ว่าแล้วคุณจำได้เหรอครับว่าคุณส่งจีเมื่อไหร่อะไรยังไงมันควรจำได้ไหม
สลบตรงนั้นผมก็ส่งจีตรงนั้นนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
จีที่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 ชีพจรสุดท้ายเต้นนะครับทำไมครับคุณตำรวจ
ฮัลโหล
แป๊บนึง
ขอโทษครับหมอ
คุณตำรวจคนนี้ผมผมคุยกับคุณเนี่ยครับคือก่อนสลบ
เขาเรียกหมอให้
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็น
รบรบกวนขอหมอมาที่สอนอคนหนึ่งได้ไหม
แค่ยืนยันว่าสิ่งที่ผมจำได้
นี่อย่าลง
ได้ครับ
คุณคุณคุณต้องฟังผมนะครับคุณจะมาบอกว่า
ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่ค่ะฟังอยู่ฟังอยู่
ปั้นจันไปเลยก็ได้นะปั้นจันปั้นจันไปไล่เคสเลย
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคครับ
กูพูดปะ
หมดแล้วครับ
กูจะบอกว่าไอ้คำว่าเด็กเดินอ่ะคือมันต้องยังไม่ตายด้วยถึงจะเห็นมันต้องตายมันมันตายมันจะไม่เห็นนะเว้ยปะ
ไม่ใช่มันมีคนอื่นได้ไงก็ฟอร์มเป็นคนอื่นไปเลยเห็นคนอื่นอะไรไปจอดอะไรเด็กเดิน
โอเคโอเค
ครับหมอมาละซิโก้รบกวนหน่อยครับ
ช่วงนี้งานอะไรมาทำดีวะงานส้ม
นี่นี่คือเขาจะถามว่าเขาจะให้พี่เช็คจีว่าเขาส่งจีตั้งแต่เมื่อไหร่สามารถเช็คได้ไหม
หมอสามารถให้ข้อมูลได้ไหม
ถามว่าผมขอถามก่อนนะครับใครเป็นคนขอครับ
ผมครับ
ศพครับศพมันขอไม่ได้ใช่ไหม
อ่าแก๊งขอทางทางผมไม่ได้ครับต้องเป็นเจ้าที่ตำรวจเท่านั้นถ้าจะขอ
ไม่ไม่คนคนตายเขาขอเองอะครับ
อ่าแล้ว
ผู้ตายเขาขอเอง
อนุมัติไหมครับว่าที่จะให้ผมให้
เรียบร้อยตีแปด
ถ้าเกิดว่าตำรวจอนุมัติผมก็จะหาให้ได้ครับแต่ตำรวจต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย
อ่างั้นงั้นไม่อนุมัติแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาตามมาทีหลัง มีปัญหา
ดูวุ่นวายมากเลยครับตอนนี้
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
เอางี้เอางี้ตัดตัดเลยครับผมเอาไงก็เอาอะว่ามาเลย
มีอะไรอีกไหมครับ
ผมมองดูว่า
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
พี่โกพี่โกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผม
ไปฮะไม่เป็นไร
ข้างนอก
ได้ได้ครับ
สามสิบเมตรต่อเลยครับจัดการเลยฮะ สบายสบายฮะ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ได้ครับ
มีแคปแดงสามสิบเม็ดนะครับ
เรียบร้อยแล้วรบกวน
เม็ดละห้าร้อยนะครับ
โอเคครับโอเค
ครับผม
ขออนุญาตคำนวณ
ขอบคุณมากครับ
แสนไหมฮะเงินผมเป็นล้านนะครับ สิบกว่าล้านนะครับ รวยมากครับผม
ทั้งหมดหมื่นห้านะครับห้าสิบ
แม่งโชว์รวยด้วยไอ้เหี้ยสามสิบเม็ดหมื่นห้าเอง
อย่าพวกมึงยัดยามาเลยเนี้ย
พอเหี้ยเลย
กวนตีนักไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ดอกป้า ไอ้ดอกป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกวนสติไอ้เหี้ยชอบโชว์ไอ้เหี้ยโชว์นู่นโชว์นี่
สภาว่าสภา
ลูกในเมืองปะ
เบ้าของกันปะไอ้ดิวไอ้ดี
เอาเดี๋ยวพี่พี่มีเจ็ดอัน
ไม่ดีจัดเลยนะอีวัว
สภาสภาเก่าไหม เจอสภาเก่าก็ได้ดูเดินเนี่ยเนี่ย
ปลาเก่าเมืองนี้ใช่ไหม
ตอนแรกกูก็จะสงสารด้วยแต่พอเมื่อกี้มันพูด ได้ได้ยัดไปสักสองร้อยเมตรไอ้สัตว์ตอนนั้นแม่งเยอะเลย
เต็มค
รวยรวยนักไอ้เหี้ย
ไม่ตำรวจตำรวจต้องบอกว่าตำรวจก็ไม่ไม่ไม่ชอบขี้หน้าเขาเหมือนกันเว้ยเข้าใจปะเช่นเวลาที่ตอนที่พี่เป็นตำรวจอ่ะเออ
ตำรวจไม่ชอบตำรวจไม่ชอบไปลุงเหมือนกัน
ชอบลุงมันชอบเหลี่ยมเว้ยที่เว้ยที่มันแบบใส่สุดเลย